วันนี้เมย์มาร่วมงานเปิดตัวโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ นี่ค่ะ ASUS Zenbook 13 14 15 ค่ะ ซึ่งเขาเคลมว่าเป็น the world's smallest laptops นะคะ หรือว่าเป็น Laptop ที่เล็กที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ ชักจะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันนะคะ ว่าจะมีทีเด็ดอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ ค่ะและสำหรับบรรยากาศงาน ASUS Zenbook 13 14 15 วันนี้นะคะ สนุกสนานมาก ๆ แล้วก็คึกคักมาก ๆ เลยค่ะ และในงานนะคะมีเซอร์ไพรส์ทีเด็ดนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นสีใหม่นะคะที่เพิ่งเปิดตัววันนี้เลยก็คือสี Burgundy Red นั่นเองค่ะ สวยมากเปรี้ยวเฉี่ยวมาก ๆ เลยนะคะ มาดูใกล้ ๆ กันเลยเหมาะกับคุณผู้หญิงมาก ๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นกันว่ามีรุ่นอื่นเนี่ยตรงไหนบ้างอีกนะคะ มาเลย และสำหรับ ASUS Zenbook ตัวนี้นะคะ เป็นตัว 13 นิ้วนั่นเองค่ะ นี่เดี๋ยวเมย์หยิบขึ้นมาให้ดูนะคะ สวยมากตัวนี้นะคะเป็นสี Royal Blue ค่ะ ซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยก็คือเขาจะเน้นความบางแล้วก็ความเบานะคะ น้ำหนักแค่ 1.19 กิโลเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีสีทองที่เป็นสี Rose Gold ตรงนี้ด้วย ซึ่งเขาบอกว่าได้ inspiration มาจากช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินก็จะเป็น horizon เป็นเส้นอย่างนี้ สวยมากเลย ตัวนี้พิเศษมากเลยเพราะว่ากล้องจะอยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้เวลาที่เรา Skype กับใครเนี่ย ก็จะเป็นมุมที่แบบว่าไม่เสยขึ้นมาจากข้างล่าง เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะเป็นสี Icicle Silver ค่ะ หรือว่าเป็นสีเงินนั่นเองนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นไซส์ 14 นิ้ว ซึ่งใหญ่ขึ้นมากว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะคะ เมื่อกี้จะเป็น 13 นิ้วใช่ไหม ตัวนี้เป็น 14 นิ้ว แต่ว่ายังคงเรื่องของความหน้าจอกว้างอยู่ก็คือ Four Sided Nano Edge Display นั่นเองนะคะ และสำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ประสิทธิภาพสูงสุดเป็นตัว 15 นิ้วนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับการเล่นเกมมากๆเลย เพราะว่ามีการ์ดจอ GeForce 1050 ประสิทธิภาพได้สูงมาก ภาพจะคมชัดมากๆเลยสำหรับ ASUS Zenbook 13 ตัวนี้นะคะ ไซส์ขนาด 13 นิ้วเนี่ยเล็กกระทัดรัดมากสำหรับใครที่มีกระเป๋าใหญ่หน่อยก็คือใส่ลงไปในกระเป๋าได้เลยแบบนี้พกพาสะดวกไปไหนมาไหนสะดวกมาก ถ้าเกิดเมย์เทียบกับกระดาษ A4 เนี่ยเดี๋ยวเมย์จะให้ดูว่าเทียบกับกระดาษ A4 แล้วเนี่ยคือเล็กกว่าขนาด A4 อีกนี่ คือเราเอากระดาษมา A4 นะมาปิดมิดได้เลย และอีกจุดเด่นหนึ่งนะคะของตัว ASUS Zenbook 13 นี้นะคะ ก็จะมี number pad ตรงนี้นั่นเองนะคะ คือถ้าเรากดตรงนี้ไปเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นตัวเลขให้เรากดแบบนี้เลย ไม่ต้องลำบากไปหาไปกดอยู่ข้างบนนี้แล้วนะคะ สามารถปรับเปิดปิดได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ สะดวกมาก เรื่องราคาเนี่ยค่ะพิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่าวันนี้นะคะเขาเพิ่ง announce ออกมาว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 26,990 บาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเทียบกับสเปคขนาดนี้แล้วก็ดีไซน์สวยงามขนาดนี้เนี่ยเมย์ก็จะเปรียบเทียบให้ดู 2 สีแล้วก็ 2 ไซส์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไซส์ 13 นิ้ว สี Icicle Silver นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น 14 นิ้วนะคะ สี Royal Blue นั่นเองสำหรับใครที่ชอบ present งาน หรือว่าให้ใครที่แบบอยากให้เห็นภาพชัดๆนะคะ ก็แนะนำเป็นไซส์นี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศงานเปิดตัว ASUS ZenBook 13 14 15 นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยพี่หนุ่ยพงศ์สุขของเราก็ได้ทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูกันได้เลยนะคะที่ Facebook หรือว่า YouTube ของแบไต๋ค่ะ เดี๋ยววันนี้เมย์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย